อีกลำหนึ่งนะลูกอีกลำหนึ่งของใคร คู่กันเลยใช่ไหมทวีศักดิ์นะครับ
สนามห้าเค ครับวันนี้สุดมัน
ชอรัตนะมาหรือยัง
มีคู่พิเศษครับมีคู่
อ๋อนะครับว่องไวนะครับชอ
นะฮะ กับปอประเสริฐช่างโหนกครับ
นะฮะ ปอประเสริฐไหนปอประเสริฐลำไหน โอเคโอเคเห็นแล้วนะครับได้ได้ตามนั้น
แจ้งกันด่วนครับขอหนึ่งพันไวๆครับหนึ่งพันไวๆเลยครับ
ชอรัตนะชอรัตนะนะครับนำเรือมาจอดตรงนี้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับทวีศักดิ์นะครับขอบคุณทวีศักดิ์มากๆเลยทีเดียวเสียบรถเข้ามาเสียบเรือเข้ามา
บันเทิงครับวันนี้บันเทิงครับคุณผู้ชมครับวันนี้ สนุกสนานแน่นอนครับวันนี้
ลำนี้อะไรครับลำท้าย
สนามแตกครับคู่นี้
ลำท้ายนะครับช่วยบอกผมด้วยนะครับว่าคืออะไร
มาดูนะฮะตลาดหุ้นเป็นไงครับ
ลำล้นลำล้น
ครับพี่โชคครับพี่โชคครับ
ที่กำลังจะมา
พี่โชคครับนี่ครับ
ทวีศักดิ์เหมือนกันใช่ไหม โอ้
วันนี้สนุกแน่นอนครับคุณผู้ชมครับสนุกแน่นอนครับ
ที่มีไอดีงงๆนี่นะ อ่า
เดี๋ยวได้ดูครับเดี๋ยวได้ดูฮะเดี๋ยวได้ดูครับ
ชอ รัตนเจริญพรนะครับ ผมต้องการตัวท่านด่วนนะครับผมต้องการเรือท่านนะครับ
ขอหนึ่งพันไวๆด้วยครับหนึ่งพันไวๆเลยครับ
มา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  โอเค
หนึ่งพันไวๆเลยครับหนึ่งพันไวๆเลยครับ หยุดโลกครับคู่หยุดโลกครับ ห้าเค
ตอนนี้ชอมาแล้วนะครับ ระหว่างชอรัตนเจริญพรหนึ่งนะครับพร้อมกับปอประเสริฐนะครับบ่ายช่างโหนกหนึ่งชอรัตนเจริญพรหนึ่งนะครับอยู่แดงนะ
เขาเป็นคู่แรกเลยหรือเปล่าครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากครับ
มาครับช่างใหญ่พัฒนาครับ
โอ้นะครับเป็น
นี่ครับชอรัตนเจริญพรนะครับ เจอกับปอประเสริฐนะช่างโหนกครับ
ขอบคุณคุณป๋านะฮะอย่างยิ่งเลยทีเดียวนำน้ำมาให้พร้อมกับลิโพ
ไปครับนักแก่มาครับ
นะฮะขอบคุณมากๆเลยครับป๋านะฮะกลัวคอแห้งไว้อย่างนั้นนะครับ ชอรัตนเจริญพรหนึ่งนะครับนะฮะจำไว้นะคุณอยู่แดง
นักแก่
และจะไปที่ปอประเสริฐนะครับบ่ายช่างโหนกหนึ่งคุณอยู่น้ำเงิน
มาครับนักแก่มาครับ
คู่นี้จะเป็นคู่ไฮไลท์นะครับในรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชม จะมีอะไร
ชอรัตนเจริญพรครับ
อะไรที่มากกว่านั้นนะครับผมไม่ขอพูดถึงนะฮะเดี๋ยวจะมาชมพร้อมๆกันนะครับ นะฮะ
ไปครับ
ขอนะครับเวลาตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ
คู่นี้คือขีดสุดนะฮะของสนามแล้วนะครับ หยุดโลกครับชอรัตนเจริญพรนะ กับปอประเสริฐช่างโหนครับ น่าจะเป็นไฮไลท์คู่แรกเลยครับ หรือเปล่าหรือว่า น่าจะเป็นคู่แรกเลยครับคุณผู้ชมครับคู่แรกเลยครับ
ระหว่าง นะครับรุ่นนี้นะครับเริ่มเล้าใจแล้วท่านผู้ชมนี่ในขณะนะครับนะครับ ห้าเค นะครับสองตอนธรรมดานะครับ ถ้าไปเจอ สามพัน เป็นยังไงท่านผู้ชม มันจะมีอะไรที่น่าคิดมากกว่านี้มากเลย
เดี๋ยวเย็นๆนะฮะเราจะเจอ
นะฮะ
เครื่องสามพันครับ
มันไม่หือมานะครับนะไม่หือมาของเครื่อง
ที่สุดนะของสนามนะฮะการแข่งเรือเร็วครับ
แต่ความเร็วนั้นถ้าขึ้นน้ำแล้วนะครับก็หมายความว่า
สนามคลองตาขำนะจัดโดยป๋าเหลิมครับ
สุดๆนะครับ
แชร์ด่วนๆครับ
ครับ
แชร์ด่วนๆไปครับปอประเสริฐไปแล้วครับ
เอาเลยเอาเลยเอาคู่นี้ก่อนเลยนะ ไป ตอนนี้นะครับผมเรียน ผมเรียนเลยนะครับเรือทุกรุ่นทุกลำ ที่ไม่เข้าการแข่งขันในตอนนี้อยู่ในสนาม ห้ามออกมาเด็ดขาดนะครับผมบอกไว้ก่อน
ชมครับ
เพราะว่า
เดือดสุดแล้ว
ช่วงต่อไปนี้นะครับเป็นเรือแรงทั้งหมดเลยทีเดียว
ผู้ชมครับเดือด
ระหว่างคู่นี้เป็นคู่พิเศษนะครับท่านผู้ชม
แล้วนะ พิเศษครับคู่แรกเลยครับ
ระหว่างชอรัตนเจริญพรหนึ่งนะครับอยู่ที่แดง เข้าไปเลยนะครับปอประเสริฐช่างโหนกหนึ่งนะครับอยู่ที่น้ำเงินเข้าไปเลยนะครับ
ตื่นเต้นมากครับผมบอกให้เลยคู่นี้ผมตื่นเต้นเลยครับ คือรอมานานมากครับ ในที่สุดก็มาเจอกันครับ รอมานานครับคู่นี้ครับคุณผู้ชมครับ ตื่นเต้นนะ แชร์ด่วนๆนะฮะใครยังไม่ได้แชร์แชร์ด่วนๆนะฮะ หนึ่งพันสองร้อยท่าน หนึ่งพันสองร้อย แชร์ครับแชร์ด่วนๆเลยครับ คู่พิเศษมาแล้วครับหยุดโลกนะ ห้าเค ครับ
โลกจะหยุดหมุนสำหรับคู่นี้
หายใจไม่ทั่วท้อง หายใจไม่ทั่วท้องแล้วครับตอนนี้ครับ
อ่ะ
ไอ้ขับครับลำนี้ครับ
เดี๋ยวเราก็แป๊บหนึ่งนะ
พี่นัทขับหรือเปล่าฮะ นี่ครับพี่นัทขับเองด้วยครับพี่นัทขับนะฮะ พี่นัทขับครับ โอ้โหเดือดครับคุณผู้ชมครับคู่นี้ครับ แชร์ด่วนๆครับคุณผู้ชมนะที่อยู่ทางบ้าน
อ่ะ
กันแชร์ด่วนๆครับ
เป็นนั้นว่า
สิทธิ์นะได้รับเสื้อนะ djkai ไลฟ์สดนะครับ
เรือสองลำนะครับระหว่างริมแดงก็คือชรัตนเจริญพรหนึ่ง
เสื้ออาดิดาสร้านไข่ไก่นะฮะ เจยูแปดริ้วนะครับแล้วก็
นะครับ เราจะไปเจอกันกับทัพปอประเสริฐนะครับบ่ายช่างโหนกหนึ่ง
เสื้อนะฮะต้นพึ่งมะพร้าวบอกด้วย แชร์ด่วนๆครับ
นะครับอยู่ที่น้ำเงิน คู่นี้จะเป็นคู่ไฮไลท์ของในรายการของเรานะครับ เราจะมาชมพร้อมๆกันในช่วงเวลาระทึกใจต่อจากนี้นะครับ ให้เวลานะครับสำรวจเครื่อง และก็สำหรับคู่ต่อไป standby เลยนะครับระหว่างทวีศักดิ์นะครับบ่ายช่างโหนก
นี่ครับคู่หยุดโลกครับเชียร์ใครครับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับ
เบลสซิ่งหก ไปเจอปอประเสริฐนะครับบ่ายช่างโหนกหก
เชียร์ใครครับด่วนๆเลย
standby ไว้เลยนะครับหลังจากที่ปล่อยคู่นี้คู่นี้เป็นคู่นะครับสำคัญมากๆทีเดียวท่านผู้ชม นะฮะผมให้เวลานะครับอีกสองนาทีแล้วกัน
สุดๆครับ หายใจไม่ทั่วท้องแล้ว
นะฮะผมให้เวลาอีกสองนาที
ดูบรรยากาศสนามครับคุณผู้ชมครับนี่ครับบรรยากาศของสนามคลองตะขำครับตอนนี้ครับ ทุกคนแทบหยุดหายใจกันแล้วครับ <laughs> แทบหยุดหายใจกันแล้วนะครับตอนนี้ น้ำนิ่งมากครับ
พี่ทูลพี่ทูล
น้ำนิ่งมากๆครับ
พี่ทูลอยู่ไหน
น้ำนิ่งมากๆครับคุณผู้ชมครับ เอาแล้วครับคุณผู้ชมครับ อีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์นะฮะ
ไป พร้อม
เรือเร็วครับ
คู่นี้ระหว่างชอรัตนเจริญพรหนึ่งนะครับอยู่แดง ไปเจอปอประเสริฐนะครับบ่ายช่างโหนกหนึ่งอยู่ที่น้ำเงิน
แดงเดือดครับแดงเดือดครับคู่นี้ครับ
พร้อมแล้ว
ชอรัตนเจริญพรอยู่ฝั่งแดงครับปอประเสริฐช่างโหนกอยู่น้ำเงินครับ
ติดเครื่อง หันหน้าพร้อมๆกันเลยครับท่านผู้ชม
มา
ระหว่างคู่นี้นะครับมันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับระหว่างตรงนี้วางให้ดีวางให้ดีเร่งขึ้นมาเร่งขึ้นมาเร่งขึ้นไป ไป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  เริ่มจุดแล้วนะครับนะฮะปอประเสริฐนั้นได้เปรียบ
เอาแล้วครับคู่นี้สูสีไปครับ
ปอประเสริฐนะครับได้เปรียบอยู่แล้วนะครับชอรัตนเจริญพรนั้นนะครับจะนิ่งหรือเปล่า
ชอรัตนเจริญพรขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้ว ไปแล้วครับมาดูกันไปเส้นครับ
นะครับจะไปถึงนะครับเส้นชัยแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ
ร้อยเป็นวัน แล้วเอาแล้วครับเอาแล้ว ไม่รู้ว่าใครเข้านะครับ สูสีมากครับนี่คือคู่หยุดโลกสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ แดงหรือน้ำเงิน
เป็น
แดงหรือน้ำเงิน
เราจะดูกล้อง
โอ้โห ดูกล้องครับคุณผู้ชมเอาแล้วเอาแล้วครับคุณผู้ชม
ยังไม่จบนะครับยังไม่จบ
ดูกล้องครับโอ้ระทึกขวัญครับ หายใจไม่ทั่วแล้ว โอ้สูสีมากครับ
เช็คกล้องนะฮะแป๊บหนึ่ง
โอ้โหคุณผู้ชมครับเอาแล้ว โอ้โหเช็คกล้องแล้วครับเอาแล้วครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ คุณผู้ชมครับเดือดจริงๆครับเดือดจริงๆครับ
อนุญาตนะฮะเช็คกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ
ย้ำนะฮะกล้องกรรมการเท่านั้นครับ ขอบคุณนะอนุชาด้วยครับอนุชานะฮะ ส่งดาวมาให้อีกห้าสิบดวงครับสักครู่ครับสักครู่ ยังไม่รู้ครับตอนนี้มาแล้วครับนี่ครับ
ระทึกนะฮะนาทีระทึกนะครับ
มาแล้วครับพี่นัทมาครับ
อยู่ที่กล้องอย่างเดียวนะครับ
หยุดโลกครับ ยังไม่รู้ครับยังไม่รู้ฮะ ยังไม่รู้นะครับ
จะไปจะไป
แดงหรือน้ำเงินครับหยุดโลกครับคุณผู้ชมครับ ถ้าแดงชอรัตนเจริญพรถ้าเป็นน้ำเงินปอประเสริฐช่างโหนก
แบบหนึ่งนะครับเล้าใจนะครับ ปลายสนามก็บอกว่ารอสักครู่นะครับ
โอ้แสดงว่า เบียดกันจริงๆครับคุณผู้ชมครับ นะครับชอรัตนเจริญพรนะครับกลับมา
เต็ม แดง
เข้าไปครับคุณผู้ชมครับชอรัตนเจริญพรเข้าไปครับ โอ้โหเอาแล้ว
จริงครับ
แดงเข้าไปครับ
ทราบทราบทราบ
ขอย้ำอีกรอบหนึ่งครับย้ำอีกรอบหนึ่ง ย้ำอีกรอบหนึ่งครับ สรุปแล้วนะฮะ
ไปกันต่อนะครับ
แดงเข้าไปครับ
ผู้ต่อไปนะครับทวีศักดิ์นะครับบ่ายนะครับช่างมดเบรสซิ่งหก
เอาแล้ว
มาอยู่ที่แดงนะครับบ่ายช่างมดเบรสซิ่งหนึ่งนะครับพร้อมกับเสี่ยหัวโรงน้ำแข็งบ่ายผู้ใหญ่บุญส่งหนึ่ง standby ไว้เลยนะครับ
นะฮะผ่านไปเรียบร้อยครับ นี่ครับชอรัตนเจริญพรนะฮะ แดงเข้าไปครับแดงเข้าไปครับนี่ครับ วันนี้เป็นวันของชอรัตนเจริญพรครับวันของเขาครับ ไปครับนี่ครับไปแล้วไปแล้วครับเรียบร้อยฮะ ช่างใหญ่พัฒนาครับ วันนี้เป็นวันของ
ทวีศักดิ์นะครับบ่ายช่างมดเบรสซิ่งหก
จริงๆครับ
นะครับไปอยู่ที่แดง
ชอรัตนเจริญพร
ปอประเสริฐนะครับบ่ายช่างโหนก
นี่เป็นวันของเขาครับ
หกเช่นเดียวกันนะครับไปอยู่ที่น้ำเงินนะฮะ
นี่ครับนักแก่ครับ
แล้วก็ standby ไว้เลยนะครับระหว่างทวีศักดิ์นะครับช่างมดเบรสซิ่งหนึ่ง
โอ้เดือดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ
เสียหัวโรงน้ำแข็งนะครับผู้ใหญ่บุญส่งหนึ่ง
สุดยอดครับสุดยอดครับ
standby ไว้เลยนะครับ
นักแก่ครับนักแก่ครับ โอ้ วันนี้วันของเขาครับ ดีใจ
ไม่ได้ไม่ได้
ดีใจด้วยครับ
ไปแล้วนะครับเรือที่ชนะห้ามเข้าซุ้มนะครับนะฮะ อย่าเข้าซุ้มนะครับผมบอกแล้วนะครับ ห้ามเข้าซุ้มนะครับเข้ามาเข้ามาออกมา
พี่แก พี่แกเรือกลับมา
มาครับไม่ได้เข้า
ออกมาออกมา
ไม่ได้เข้าซุ้มนะครับ
นะฮะถ้าคุณเข้าใจผิดนะครับออกมาเลย
เขาไม่ได้เข้าซุ้มนะครับไปโชว์
เข้ามาเข้ามา
โชว์เฉยๆครับ
ออกมานี่นะครับเดี๋ยวโดนเลยครับผมไม่รู้นะ ออกมาเลยนะครับ
เขาไม่ได้ ไม่ได้เข้าซุ้มครับโชว์เฉยๆครับนี่ครับมาแล้วครับ ย้ำนะครับไม่ได้เข้าซุ้มครับโชว์เฉยๆครับเนี่ยกลับมาแล้วครับ
เออ
โชว์ครับนี่
อย่าทำเยี่ยงนั้นนะฮะอย่าทำเยี่ยงนั้น
วันของเขา ไม่ได้เข้านะครับ
ให้เข้าใจตามกันด้วยนะครับ
ว่าไม่ได้เข้า
นะฮะ
นะครับ ไปโชว์เฉยๆนะครับ
เรือ